สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ อืมที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเนาะ อืมไม่ค่อยได้มาอัปเดตอะไรมากมายเลยค่ะ <laughs> อ่าเหนื่อย ไม่ค่อยสบายด้วยล่ะค่ะ บ้านหมุนเวียนหัวประมาณนั้นแหละ <laughs> อืม ก็รูปภาพที่ถ่ายถ่ายเก็บไว้ก็ ซื้ออ่า อ่าซิมการ์ดซื้ออ่า memory card ค่ะ มาใส่เพราะว่ามันเต็ม ก็เลยมาเปลี่ยน ปรากฏว่าใส่ไปแล้วอ่ามันไม่ มันไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่อ่านค่ะ แล้วภาพก็หายหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม ภาพที่กะว่าแบบอ่าจะทำสกู๊ปพิเศษเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตั้งแต่แกะออกจากไข่เลย โตมาระดับไหนถึงไหนแล้วอ่าเป็นยังไงอย่าทำไฮไลท์ค่ะว่า อ่าตั้งแต่แรกเกิด วิธีการป้อนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ อ่าก็ หายไปกับอ่า เอส ดี card นะคะ <laughs> ยายก็ไม่เก่งในเรื่องแบบนี้ด้วยเนาะปวดหัว <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมาบอกข่าวเล่าแจ้งเล่าเตือนให้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบอ่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ อ่ารู้ไว้ใช่ว่าป้องกันไว้ค่ะ ก็คืออ่านกบ้านน้องปลื้มป่วย เราก็ว่าเป็นหวัดเออ ยาอะไรเราก็ให้ก็รู้สึกว่า มันก็ดีขึ้น เอ๊ะมันยังไง ก็นี่แหละค่ะสาเหตุ สาเหตุก็คือ มาจากขี้เลื่อยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ยายฟันธงเลยล่ะค่ะ ว่ามาจากขี้เลื่อย ขี้เลื่อยอ่าสำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะ จะไม่ใช่ขี้เลื่อยที่เป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเนาะ ยายจะใช้ขี้เลื่อยแบบนี้ มีความรู้สึกว่ามันนุ่ม มันนุ่มมันนุ่มค่ะอันนั้นมันตะกุตะกักตะกุตะกักยังไงก็ไม่รู้ อืมมันไม่พิเศษอ่ะมันไม่นุ่มอ่ะ ก็เลยชอบแบบนี้ ถึงมันจะเป็นผงๆอะไรก็เหอะแต่ชอบ สรุปว่าคือ ชอบขี้เลื่อยแบบนี้ค่ะ อ๋อพอดีขี้เลื่อยมันหมดค่ะท่านผู้ชม ขี้เลื่อยมันหมดก็เลยไปซื้อก็ซื้อก็ซื้อจากเจ้าที่เราซื้อประจำนั่นแหละค่ะในตลาดนั่นแหละ แต่เผอิญเผอิญว่ามันเหลืออยู่ถุงสุดท้าย แล้วเราก็หมดเกลี้ยงเลยเราไม่มีค่ะ เลย พ่อเขาก็ไปซื้อมาถุงหนึ่ง ถุงสุดท้าย ก็เลยถาม อ้าวพ่อ อันนี้มันรอยหนูแทะเนี่ย มันไม่มีอ่ะ มันเหลือถุงสุดท้าย ด้วยความชะล่าใจค่ะท่านผู้ชม เราก็คิดว่า โอ้ ไม่เป็นไรหรอก อืม ด้วยความชะล่าใจนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ก็กลับมาบ้านก็เอามานี่แหละให้เด็กๆเนี่ย รุ่นรุ่นเนี้ยนะคะ เนี่ย รุ่นรุ่นเนี้ย รุ่นนี้วัยหนึ่งเดือนเนาะ ครบหนึ่งเดือน อ่า ก็ให้เขานี่แหละ ให้พวกนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็กัดแทะเล่นเนาะ อืม วัยเนี้ย ยายฟันธงว่าเขาคงจะแบบ อ่า ฉีดยา ยา ฆ่า ฆ่ายุง ฆ่าแมลงสาบ ฆ่ามดนี่แหละค่ะ อ่า แล้วก็มีรอยหนูแทะ อาจจะมีเยี่ยวหนูฉี่ใส่ด้วย ผลก็คือ ทำให้เด็กๆไม่สบายกัน ซึมกันค่ะ แล้วก็ปีกตก อ๋อ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เป็นหวัดแล้ว อืม แล้วก็ตัวอื่นๆที่เขาไม่โดน เขาก็ไม่เป็นอะไรเนาะ แต่อีที่ตัวโดนหนักก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ไม่สบาย อืม เราก็คิดว่า เออ น้องคงไม่รอดแล้วแหละ ก็บังเอิญอีกแล้วค่ะ พอดีว่า อ่า เจ้าออร่าเขาไม่สบายค่ะ เขาไม่สบายที่ว่าไข่ออกยากเนาะ นั่นแหละค่ะ ไปหาหมอก็เลยถือโอกาสเอาน้องไปด้วย ไปให้หมอดู อืม หมอก็จัดยามาให้ ก็ถือว่าช่วยน้องได้ทันเนาะ อืม ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่ายาที่เราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วก็ให้น้องกิน เออ มันก็ช่วยเซฟน้องได้ในระดับหนึ่ง แต่มันไม่หายค่ะ ก็พอดีพอดีไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าแบคทีเรีย ยาอะไรก็ไม่รู้แหละ ปรากฏว่า น้องดีขึ้นวันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ โอ้ยใจยายก็ฟูฟูฟูอยู่นั่นแหละ ดีใจอ่ะ อืม ถ้าเราเอะใจ เราเอะใจทันค่ะ เปลี่ยนขี้เลื่อยยกชุดเลยนะคะ ตอนนั้นที่เอะใจ ก็เลยบอกพ่อเขาบอก ไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนยกชุด เปลี่ยนเลยค่ะ ไม่เอาขี้เลื่อยไม่เอาอะไร คุณพ่อเขาก็ไปล้างกรงล้างอะไรล้างตะก้งตะกร้า พวกเรานี้แหละค่ะ ของเด็กๆนี่แหละค่ะ ล้างฆ่าเชื้อหมดเลย ทำความสะอาดหมดเลย แล้วก็สั่งมาจาก Lazada เลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ย สั่งมาจาก Lazada อ่า Lazada นี่โอ้ เป็นลูกค้า Lazada <laughs> <laughs> โฆษณาสินค้าให้เขาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อืม โฆษณาสินค้าอีกแล้วนะคะ Lazada จ๋า อืม นี่แหละค่ะ ได้กี่เลื่อยสั่งมาจาก Lazada นะคะ พรีเมียมค่ะ ก็คือ เนี่ย ตัวซับดีเลยค่ะ เออ ซับ ซับ ซับขี้ซับเยี่ยวเขา มันใส่ ใส่ไปแล้วมันแห้งดีค่ะ มันแห้ง มันไม่แฉะ มันไม่ ไม่ ไม่แฉะ มันไม่ ไม่เปียก ไม่ชุ่ม อืม มันไม่เปียกไม่ชุ่มเหมือนที่เราซื้อในที่ตลาดที่เจ้าประจำค่ะ เออ พอซื้อมาแล้ว อืม เกรดมันต่างกันจริงๆเนาะ เพราะเมื่อก่อนเราก็นั่นแหละ ซื้อแต่ร้านเจ้าประจำของเรานั่นแหละ แต่พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราก็แหยงๆแล้วเราเออ อย่างเขาขายของเนาะ อืม อาหารสัตว์ หนูเหนือก็เยอะอยู่แล้วแหละค่ะ ยังไงเขาก็ต้องฉีดแหละ แต่ฉีดก็มันมีรอยแทะก็อย่างว่าแหละ เราก็ดันทุลังไปเอามาเนาะ ผลปรากฏว่า โอ้ ถ้าเจออย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเอานะคะท่านผู้ชม มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มเลยค่ะ อืม มันไม่คุ้ม ถ้าไม่มีขี้เลื่อยก็ใช้ผ้าเนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่เราล้างกรงล้างอะไร อ่า เราไม่มีขี้เลื่อย อ่า เราก็ใช้ผ้าเนี่ยแหละค่ะ เศษผ้า เศษผ้าเราก็ปูรองทับเขา แล้วก็เอากระดาษทิชชู่วางทับอีกรอบหนึ่งเพื่อซับขี้ซับเยี่ยวเขาค่ะ ก็ทำอย่างนี้จนกว่านั่นแหละค่ะ ขี้เลื่อยที่เราสั่งจาก Lazada จะมา อืม ก็หลังจากที่เอ่อเจ้าออร่าเขาไข่ออกยากเนาะ ก็พาไปหาหมอก็เอาน้องติดไปด้วย แล้วก็ให้คุณหมอดู คุณหมอก็จัดยามาให้ คุณหมอก็ใจดีเหลือเกิน ไม่คิดค่ายงค่ายาค่าฉีด น่ะ ด้วยความเกรงใจ ก็ต้องซื้ออาหารหมา อาหารแมวมาฝากลูกฝากเต้าเขาอีกพ่อเขาน่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เอะใจช่วยทัน ความบังเอิญและความบังเอิญ แล้วก็บวกกับความโชคดี ความที่ว่าดวงเขายังมี อืม ชีวิตเขายังต้องมีอีก ไปอีกยาวไกลอีกหลายปีเลยค่ะ ก็หายดี และยายก็ <coughs> ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิป เพราะว่าดูไอ้ตัวเล็ก <coughs> ขอโทษนะคะ ดูไอ้ตัวเล็ก ซึ่งแกะออกจากไข่เลยค่ะ <coughs> เจ็บคอ แกะออกจากไข่ แกะออกมาปุ๊บคุณพ่อก็เรียกแม่ แม่เอง แม่เอง ฟักแล้ว ฟักบ้าอะไร แกะออกจากไข่มาให้กันเลี้ยง โอ้ย อดหลับอดนอน อ้าว ตัวนี้ผ่านไปแล้ว ตัวใหม่มาต่อคิวอีก เอา โอ้ย อย่าให้ยายได้สบตาเด้อ ยายสบตาแล้วยายจะสงสาร ยาย ยายเป็นพะวง ยายกลัวเขาไม่รอด ยาย ยายจะเป็นห่วงเขาค่ะ อ่า ภายในสามวันนี้คือยายต้องเตรียมตัว support เขาเลยล่ะค่ะ ก็นั่นแหละตามขั้นตอนที่ยายได้เคยได้ลงคลิปไว้เนาะ ยาย support ดูทุกชั่วโมง นอนแม่งตรงนี้แหละค่ะ นอนเฝ้าเลยค่ะ <laughs> ก็แกะออกมาจากไข่ แถมยังเป็นลูกที่แบบเออลูกพ่อโทนด้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยลูกพ่อโทน อ่าที่เคยให้ผู้แก้มเหลืองค่ะ ทั้งสองตัวเลยค่ะ ไอตัวนี้มาก่อน โอ้ยโตโตโตขอโทษ ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษ โอ้ยยายเสียงดัง ตัวนี้มาก่อนตัวพี่ อ่าพอพ้นไปสองวันสามวัน ไอตัวนี้ตามมาอีก โอ้ยนึกว่าจะได้พักตา อ่า ก็สรุปว่าไอตัวนั้นก็อีน้อง อืม อยู่กรงอยู่กรงนู้นค่ะ หายดีหายห่วงทุกตัวแล้วค่ะ เพราะความชะล่าใจกับขี้เลื่อยนะคะ ก็ฝากเตือนท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเป็นถ้าไปซื้อขี้เลื่อย มีรอยหนูแทะ หรือว่ามันขาดขาดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเอาหรอกค่ะ ไม่ต้องเอา ถ้าไม่มีก็ใช้ผ้าปูกระดาษทิชชู่รองอีกทีนึงค่ะ ไม่คุ้มค่ะ โอ้โห เข็ดจนตายเลย ไม่มีก็ไม่ต้องเอา อืม ถ้าที่เราสั่งจาก Lazada ก็ โอเคเลยค่ะท่านผู้ชม ของเขาดียายเลยบอกต่อ ของเขาดียายก็ว่าดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ที่เจ้าลิลลี่ว้าวว้าวเลย <laughs> นี่ละค่ะมาบอกข่าวเล่าเตือนกันเนาะ อืม แล้วกับการซื้อขี้เลื่อย ถ้ามีรอยหนูทงหนูแท้ ก็ไม่ต้องเอาค่ะท่านผู้ชม มันไม่คุ้ม อืม สงสารน้องนกเนาะ นี่แหละสาเหตุที่ยายไม่ค่อยได้อัพคลิปไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ส่วนหนึ่งก็คือว่าดูพวกเขาเนี่ยแหละค่ะ เวลายายทำอะไรยายจะใจจดใจจ่อยายจะพะวงอ่ะ ถ้าให้หลับก็หลับแป๊บๆก็สู้ดุ้งตื่นแล้วอ่ะ สะดุ้งตื่นเป็นห่วง แล้วก็มาบวกกับไอ้ตัวเล็กนี่อีกอ่ะ อืม ข้างล่างก็ยังมีนะคะท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ยายก็ป้อนไปที่สิบห้าตัวค่ะ สิบห้าตัวนี่คือไม่รู้ว่าได้บ้านไปกี่ตัวกี่ตัวแล้วอ่ะ อันนี้ยายไม่ค่อยได้ ต้องไปถามพ่อเขาคุณตาค่ะ เพราะทางนู้นเขาจะเป็นคนคอยดูแลในเรื่อง อ่า การค้าการขายเนาะ ยายไม่สันทัดหรอกค่ะ ยายมีหน้าที่เลี้ยงให้ดูให้ support ให้ เออ แต่เรื่องการตะลงตลาด <laughs> พูดไป แต่เรื่องอ่านี่แหละอ่า นกได้บ้านไม่ได้บ้านต้องไปถามอ่า อ่าเฟซพี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดนะครับ เออ เฟซเขาชื่ออะไรเนาะ พี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ด ครับ โอ้ยพ่อใหญ่แกทำไมตั้งชื่อ มันยาวแท้ อ่า ชื่อเฟซนี่ก็คือว่าชื่อน้องหมาที่เลี้ยงมาตั้งแต่ โอ้ย คลอดออกมาวันแรกก็เลี้ยงเลย รักและผูกพันอย่างกับลูกกับเต้าเลยล่ะค่ะ เลี้ยง เอ่อ สำหรับน้องบ้านน้องปลื้มสำหรับครอบครัวเราเวลา เราเลี้ยงอะไรเราจริงจังค่ะ รักคือรักค่ะ อืม ก็เสมือนครอบครัวของเราเลยล่ะค่ะ ไปไหนก็ไปด้วย ไปเที่ยวก็ไปด้วย ไปทะลงไปทะเล อ่า รีสอร์ทไหนที่เขาเอาน้องหมาเข้าไปได้นั่นแหละเราถึงจะไปค่ะ อ่า อ่า สวนนงนุชอะไรนี่ก็เราก็พาไปวิ่งเล่นกันทั้ง <laughs> วิ่งเล่นทั้งวันทั้งในสวนนี่แหละค่ะ ตรงไหนก็ให้น้องหมาไปได้เราพาไปหมด รักแล้วรักเลยค่ะ สำหรับครอบครัว อ่า เนื้อทองเนาะ เห็นคุณตาเขาลงเฟซแล้วค่ะ ว่าได้บ้านหมด ไม่รู้ตัวไหนได้บ้านหมดอ่ะ ยังมีอยู่ดิ ยังมีอยู่ดิ จริงไหม อะจิ๋วหลิว ไม่ได้อัปเดตจิ๋วหลิวเลยค่ะ จิ๋วหลิวก็โตแล้วนะคะ เนี่ย จิ๋วหลิว อะหนู นี่แหละค่ะ กลุ่มนี้แหละค่ะ ที่โดน อ่า ที่โดนขี้เลื่อยค่ะ ขี้เลื่อยที่ฉี่หนูค่ะ อืม ขี้เลื่อยฉี่หนูตัวไหนโดนมากโดนน้อย นู่นตัวนู้นโดนเยอะ นู่น ก็ ดีที่หาหมอทัน มันเป็นความโชคดีของเขาด้วยล่ะค่ะ ที่เขาจะต้องมีชีวิตรอดและต่อสู้ต่อไปในโลกใบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเนาะ ก็แวะเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเนื้อทองด้วยนะคะ กดติดตามให้ช่องเนื้อทองด้วยค่ะ อยากได้ อ่า อยากได้ผู้ติดตามให้ครบหนึ่งพันค่ะ อืม ก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ เออ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ก็จะสรรหาถ่ายทำคลิปดีๆ มีสาระ สอดแทรกสาระ อ่า ทุกคลิปนะคะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มรู้อะไรมาไม่เคยกัก ไม่เคยมีแบนค่ะ มีแต่กลม ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะ <laughs> ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนอะจะได้เมากันอีกแล้ว แม่นบ่ โอ้ย ทำได้มันก็ดีค่ะ มันเป็นกุศลกับตัวเอง เนาะเป็น ผลดีต่อสุขภาพของตัวเอง โอ้ย พูดมามันยาวเด้ เว้าโดนแล้วมันก็ยาวตัวมีหมู่เว้าเว้ากับนกเว้ากับท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ อืม อยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ ไม่ ไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับใครหรอกค่ะ คบคนมากก็ปวดหัวปวดกระบาลค่ะ อืม อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขอยู่กับนกนี่แหละค่ะ ก็ อยู่กับนก อ่าทำ YouTube คุยกับท่านผู้ชม ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้เปิดช่องทางให้คนรู้จักช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มเยอะๆ ขอบพระคุณเด้อเพื่อนๆพี่ๆ อ่าที่ติดตามที่ กดไลค์กดแชร์ อ่ากด ซับสไครบ์ ให้เนาะ ขอบคุณลูกๆหลานๆเด้อที่เข้ามาดูคลิปให้ อ่าช่วยกดติดตามให้ด้วยเด้อ พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าพ่อได้คายอันมาคาผู้แน่เด้อ อันได้เงินหมื่นแล้วก็มาซื้อนกบ้านน้องปลื้มแน่เด้อจ้าเด้อ อ่า เนี่ย นกบ้านน้องปลื้มสวยๆแข็งแรงแข็งแรงจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้งามงามมากเลย อือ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